อ่ะมาครับทัศนะในการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่หกสิบนะครับคืนนี้เลยช่องเจ็ด สองทุ่มครึ่งเจอกันนะครับ คู่แรกปั้มจับล็อกคู่สองมวยไทยหญิงครับจูเนียร์แฟร์เทคเจอกับนักสู้จากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยเห็นนักชกญี่ปุ่นนะแต่คิดว่า ผมคิดว่าจูเนียร์ดีกว่านะครับจูเนียร์ช่วงหลังมาต่อย ONE ลุมพินีผลงานดีตามไปนะครับ คู่สามครับโทมัส เจอกับทางด้านปานมงคลโทมัสนี่ระยะหลังเขาไปต่อยรายการของพี่หนุ่มน้อยมา ล่าสุดแพ้ขออภัยต่อยที่ใต้มา แพ้พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปดูคลิปเก่าย้อนหลังก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าความเป็นมวยอาวุธมวยเนี่ย ยังไงก็เป็นรองปานมงคลนะครับปานมงคลตัวนี้ต่อยอตกต่อยดีนะฝีมือดีครบเครื่องนะครับวันนี้ถ้าคมคมแม่นๆหน่อยเนี่ยโอกาสปิดเกมได้นะครับชอบปานมงคล คู่สามสอนศึกน้อยเอเบกรุ๊ปครับเจอกับ เอซากุนักสู้จากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้แพ้ช่อฟ้ามาในไฟล่าสุดนะครับแต่ก่อนหน้านั้นชนะนักมวยไทยหลายคนนะชนะระดับรณชัยสันติอุบลเลยนะ เออก็ไม่ธรรมดานะครับมีความเป็นมวยมีความคมแล้วใหญ่ด้วย สอนศึกน้อยช่วงหลังต่อย วันลุมพินีก็ผลงานดีแต่ว่าเกรดมวยเบอร์มวยเนี่ยยังเป็นรองเอซากุแล้วก็ตัวเล็กด้วย นะครับ อ่ะเอียงเอซากุแล้วกันคู่เนี้ยคู่ขี้แหละหนักแรงทั้งคู่ก็ถือว่าวัดดวงแต่ว่าชอบความใหญ่ของเอซากุ นะครับคู่ห้า เอ็ม เอ็ม เอ นะครับคู่หกเสือคิมสจโต้งปาจีนเจอเดนิสเดมิคาปูนะครับ เดนิสเนี่ยมาไฟแรกน็อกบัวเขียวปอเปาอินแต่ก่อนหน้านั้นเขาต่อยกอรี่มา เรียกว่าประสบการณ์แข็งโป๊กเลยแล้วก็ไปต่อยญี่ปุ่นนะครับมีความคมมีความแม่นยำนะครับซ้ายแบบคมๆแม่นๆเลยมีลูกเตะก้านคอนะครับมีความเร็วส่วนเสือคิมเนี่ยมาต่อยวันลุมพินีเนี่ยไฟแรกชนะไฟสองไฟสามแพ้นะครับ เสือคิมเนี่ยอาวุธใช้ได้นะแต่ว่าระบบป้องกันตัวผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแม่คู่เนี่ยห้าสิบห้าสิบนะ แต่ผมเอียงเดนิสแล้วกันผมว่าหมัดของเดนิสมันอันตรายนะครับมันมีลูกก้านคอมีมันมีความเร็วเสือคิมจะช้ากว่าแล้วก็ระบบป้องกันตัวยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับก็ไปปรับปรุงกันได้ แสงศักดาบอยท่าช้างเจอเดชภูผาชดบางแสนครับแสงศักดาระยะหลังต่อยอยู่สมุยไฟที่เวทีมวยเพชรบัญชาก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ผมดูเดชภูผาหนักแรงกว่า นวมเล็กเนี่ยผมว่าเดชภูผาจะจะเหมาะกว่านะครับชอบเดชภูผายอดนำชัยแฟร์เทคเจอมเหสวนเอกเมืองนนท์คู่นี้คู่ขี้เลยเลทเลทเสมอมเหสวนแต่ผมดูอาวุธมวยความเป็นมวยเนี่ยยอดนำชัยดีกว่านะมเหสวนมเหสวนจะได้ลูกบูลูกสู้ลูกอึดแต่ว่ายอดนำชัยได้ความหลากหลายไอ้อาวุธมวย นะครับชอบยอดนำชัยตามทุกไฟเลย ก้าวไกลสุวัดเล็กนะครับโอ้โหไอ้ก้าวไกลมันมวย คือโดนก็มีอาการ แต่มันก็มีลูกบ้าเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ ก็ได้ลุ้นอ่ะนะหมัดหนักส่วนสุวัฒน์เล็กนี่ไม่ใช่มวยหมัดเป็นมวยฝีมือมวยเข่า ผมว่ากัดฟันเชียร์ก้าวไกลดีกว่านะครับมันบ้ากว่า ขุนพลน้อยสอสมหมายเจอสองฝั่งโขงเอฟเอกรุ๊ปถ้าวัดตามฟอร์มระยะหลังเนี่ยขุนพลน้อยดีกว่านะ แล้วก็มีลูก ลูกอึดลูกทน ลูกสู้ด้วยก็มีลูกบ้าเหมือนพี่ชายเหมือนเสกสรรนะครับอ่ะเอียงไปฝั่งขุนพลน้อยแล้วกัน คู่นี้เลยเลือกยากมากโฟกัสแอดสันป่าตองเจอคัมแบ็กทีเคยุทธนา คู่ขี้อ่ะเคยชกกันมาห้ายกที่ช่องเจ็ดวันนั้นโฟกัสชนะแต่ระยะหลังคัมแบ็กก็ดีขึ้นมาเยอะ นะครับ rate ใครต่อรองเลยคู่นี้ถือว่าโยนหัวก้อยแล้วกันนะ ถือว่าวัดดวงแล้วกันรักใครเชียร์ใครก็วัดได้เลยคู่เนี้ยเพราะมันคู่ขี้จริงๆนะครับแต่ผมสังเกตว่า โฟโฟกัสมันนิ่งกว่า ดูจะแม่นกว่าในการออกอาวุธส่วนคัมแบ็กยังมีลูกหลวมคืออาวุธคมจริงแต่ว่ายังมีหลวมอยู่ นะครับฉะนั้นคู่นี้เอียงโฟกัสแล้วกันแต่วัดดวงจริง นะฮะวัดดวง คู่เอกครับสุเรียนเล็กพอเย็นยิ่งครับไอหมัดเคว้งควายได้โบนัสมาหกไฟติดเจอกับฤทธิเดชสอสมหมายก็คือแพ้ป้อมเพชร พีเคสัญชัยมาทั้งคู่ นะครับฤทธิเดชแพ้น็อกสุริยันเล็กแพ้คะแนน นะครับอ่ะคู่นี้ขอหมัดเดียว ซื้อหมัดสุริยันเล็กแล้วกัน นะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปมันต้องโดนสักหมัดแหละคือถ้าโดนก็หล่นนะนะครับ แต่ถ้ามั่วเข้าไปก็อาจจะโดนฤทธิเดชบวกศอกหล่นได้เหมือนกันก็เป็นไปได้หมดแต่ว่าถ้าโดยรวมเนี่ยยังชอบหมัดของ สุริยันเล็กขอหมัดเดียวไอหมัดเคลี้ยงควายจัดไปนะครับอ่ะสรุปตามนี้นะครับชอบจูเนียร์แฟร์เทคชอบปานมงคลชอบเอซากุ ชอบเดนิส ชอบเดชภูผาชอบยอดนำชัยชอบก้าวไกลชอบขุนพลน้อยชอบโฟกัสแล้วก็สุริยันเล็ก step สามนะ step สามผมชอบ เอ่อตัวแรกเลยผมชอบไอ้ ยอดนำชัยอ่ะ แล้วก็ชอบ ขุนพลน้อยปิดท้ายด้วยสุริยันเล็กยอดนำชัยขุนพลน้อยสุริยันเล็ก step สามอ่ะ